เทน้ำใครทำน้ำหก
แพ้ พร้อมก่อน
สีหอม
พร้อม
หอมพร้อมแต่ฆ่าคนอื่นชัด
เฮ้ย เฮ้ยสองคนนี้จะฆ่าหมาม้าเหรอเนี่ย
ๆหมาม่าก็จะฆ่าเด็กเหมือนกันนั่นแหละไปค่ะคุณพี่ ไป
เฮ้ย
ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมใจมันไม่ค่อยดีเลยครับ
ตามหมาม้าเหรอเนี่ย
หมามันป่องแล้วอะด้านบนน่ะ เอ้ย รอด ถ้าผมผ่านแล้วมันจะมาถึงหนูได้ไหมเนี่ย
โดนทำโทษแพ้อีกแล้ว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 
เฮ้
เย้